สวัสดีครับผมเบนครับจากช่อง Bennie Oppa นะครับคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะครับวันนี้เราจะมีหูฟังสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกาย หรือว่าชอบออกไปข้างนอกแล้วดูหนังฟังเพลงนะครับซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้เลยนี่เป็นตัวใหม่ออกมาจาก Sudio เลยนะครับชื่อรุ่นว่า Sudio Nio นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ Sudio ก็เคยส่งหูฟังมาให้รีวิวแล้วนะครับนั่นก็คือ Sudio t o f ซึ่งผมได้ทำการรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากไปดูรุ่นที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้นะครับก็คลิกข้างบนนี้ได้นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ออกมาใหม่เลยของ Sudio นะฮะอย่างที่บอกนะครับเป็นหูฟังบลูทูธใส่สบายมากๆนะครับเพราะว่าเป็นหูฟังแบบใส่อยู่ตรงนี้นะฮะไม่ได้เข้าไปในรูหู ซึ่งมันจะไม่ทำให้เกิดความรำคาญนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างครับผม Sudio Nio ตัวนี้เป็นหูฟังตัวใหม่ล่าสุดจาก Sudio นะครับ เป็นหูฟัง earbud ที่สวมใส่สบาย สามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ มีเบสที่แน่นนะครับทำให้ได้อรรถรสในการรับฟังเพลง หรือใครที่ชอบดูหนังก็จะได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยเพราะเขาสามารถปรับขนาดจุกหูฟังได้ 4 ขนาดด้วยกันโดยปกตินะครับหูฟังสไตล์เดียวกันอย่าง AirPods นะครับเขาจะมีข้อเสียสำหรับคนหูใหญ่นะครับก็คือเวลาใส่เนี่ยมันจะหลวมแล้วก็หลุดง่ายมากๆนะครับทำให้ผมที่มีหูฟัง AirPods เนี่ยไม่กล้านำออกไปใช้ข้างนอกปกติจะใช้ทำงานที่บ้านอย่างเดียวเลย อันนี้แล้วแต่คนนะจากที่ลองใช้มานะครับอันนี้สามารถใส่ออกกำลังกายหรือเต้นได้ อันนี้ไม่หลุดออกจากหู confirm นะครับสำหรับการรับสายโทรศัพท์นะครับหูฟังตัวนี้ใช้ระบบไมโครโฟนแบบคู่นะครับสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 20 ชั่วโมงด้วยกัน ใช้ระบบควบคุมแบบสัมผัสเชื่อมต่อแบบอัตโนมัติ พิเศษเลยสำหรับใครที่ซื้อช่วงนี้นะครับภายในวันที่ 21 มีนาคมนี้นะครับเขาจะแถมฟรีเซ็ตทำความสะอาดหูฟังเป็น Care Kit มาให้นะครับสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้มาตรฐาน IPX4 มีสีสีดำ สีขาว สีเขียวเข้ม และสีแซนนะครับมีบริการจัดส่งทั่วโลกนะครับรับประกันสินค้า 3 ปีสำหรับสมาชิก Sudio Sphere นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวหูฟัง Sudio Nio ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 2,400 บาทนะครับและมากไปกว่านั้นนะครับถ้าคุณใส่โค้ดที่ผมแปะไว้ข้างล่างนี้นะครับคุณจะได้รับส่วนลดไปเลยทันที 15% นะครับถือว่าถูกมากๆและคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับรีบกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับแล้วก็เรามีอะไรที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะฮะเราจะเอามารีวิวให้ดูอย่างนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย